Is a good day to live.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมคลิปวิดีโอสอนทำปฏิทินโดยโปรแกรม Excel ที่ง่ายแสนจะง่าย ใครๆก็ทำได้ เชิญไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลย วิธีการทำนะครับ ไม่ยากเลย ให้เพื่อนๆทำตามกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดโปรแกรมมาแล้วใช่ไหมครับ ขั้นที่สองนะครับ ให้ทำการเขียนวันเลยครับ วันก็คือเช่น Sunday นะครับ วันอาทิตย์นะครับ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday นะครับ จัดให้มันกึ่งกลางสักหน่อยนะครับ ตรงนี้จับการทำการ merge and center นะครับ แล้วก็คีย์สูตรตามผมนะครับ max นะครับ แล้วก็เลือก range ตรงนี้ ติ๊กถูกครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ เปิดปฏิทินแป๊บหนึ่งจำไม่ได้นะครับว่า มกราคมวันที่หนึ่งเริ่มวันไหน เริ่มวันพุธนะครับ วันพุธก็คือ Wednesday หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน more number นะครับ เปลี่ยน type number ซะให้เป็น day นะครับ ให้เป็นตัว D ก็คือ day นะครับ แล้วก็ทำการช่องตรงนี้ก็พิมพ์สูตรนะครับ บวกหนึ่ง ตรงนี้เราน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ มันเลยยังไม่เปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนเป็น custom เป็น type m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  ก็คือเป็นเดือนนะครับ เดือนมกราคมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันสามารถ drag เมาส์มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็พิมพ์สูตรช่องนี้บวกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ อันนี้เท่ากับ อันนี้บวกหนึ่งนะครับ อันนี้ทำการ drag เมาส์ได้นะครับ drag เมาส์มานะครับ แล้วก็ทำการ drag ช่องนี้นะครับก๊อปลงมาได้เลยนะครับ ลากลงมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ copy อันนี้มาครับ วาง แล้วเราก็มาดูครับ เดือนกุมภาพันธ์ เริ่มต้นวันเสาร์วันที่หนึ่งนะครับ จบวันที่ ยี่สิบเก้า วันเสาร์เหมือนกันนะครับ วันเสาร์วันที่หนึ่งแล้วก็แก้ตรงนี้เป็นเท่ากับช่องนี้นะครับ บวกหนึ่งเรียบร้อยครับ เป็นกุมภาพันธ์แล้ว มันจะรันอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถลบได้เลยนะครับ ลบทิ้ง อันนี้ก็ลบทิ้งนะครับ วันที่เก้า ยี่สิบเก้าวันเสาร์นะครับ ก็เรียบร้อยเป็นกุมภาพันธ์นะครับ ก็ drag ทั้งหมดนะครับ copy paste ลงมานะครับ ใครที่ยังไม่รู้คำสั่งย่อนะครับ ค่า copy ก็คือ Ctrl C นะครับ ถ้าเป็นกดวางก็คือ Ctrl V นะครับ ก็ดูนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ต่อไปเดือนกุมภาพันธ์ มกราแล้ว กุมภา มีนานะครับ แต่เดือนมีนา ก็วันที่หนึ่งก็เริ่มวัน Sunday นะครับ วันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวกด อี เอส ซี ก่อนนะครับ ให้ตัวที่เราเลือกเอาไว้ก็กด อี เอส ซี เพื่อให้มดไต่มันหายไปนะครับ กดเท่ากับนะครับ อันนี้บวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นมีนาเห็นไหมครับ มันจะรันอัตโนมัติเลย แล้วก็เท่ากับช่องนี้บวกหนึ่งนะครับ drag เมาส์ได้เลยฟึบหกเจ็ดแปดนะครับ ตึ๊บตึ๊บเราก็เช็คนะครับ เช็ค อ่า มีนา เมษาเริ่มวันที่หนึ่งนะครับ เราก็เขียนสูตรเล็กน้อยครับ เท่ากับ สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ช่องนี้ลบ อย่าลืมลบทิ้งแล้วนะครับ ก็เป็นเท่ากับช่องนี้บวกหนึ่งนะครับ drag เมาส์ได้ครับ drag เลย สี่ ห้า หก เจ็ด เรียบร้อยนะครับ เป็นการรันอัตโนมัติแล้ว เมษา เราก็ทำการ copy เหมือนเดิมครับ copy paste นะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ทำไปเรื่อยๆ จนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ก็ทำไปประมาณนี้ครับ เรื่อยๆ เมษา เริ่มวันเมษานะครับ เดือนต่อไปก็เริ่มวันศุกร์นะครับ เราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนช่องนะครับ ใช้เมาส์ก็ได้หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ นี่ครับ เราก็ลบตรงนี้ออกนะครับ ก็เป็นลบอันนี้ออกด้วย บึ๊บ พฤษภายังไม่ครบเดือนครับ ยังไม่ครบเดือนเราก็ลากลงมาครับ ชึบ ปึ๊บ นี่ครับ สังเกตนะครับ มันจะรันมาอัตโนมัติเลย <coughs> พฤษภาคมนะครับ เดือนต่อไปก็จะเป็นเริ่มวันที่วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งเราก็ใช้สูตรนะครับ สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับ มิถุนายนนะครับ เท่ากับอันนี้บวกหนึ่งนะครับ drag เมาส์มาครับ ชุบ จะรันอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ มิถุนาครับ แล้วก็เดินต่อไปนะครับ เริ่มวันที่หนึ่งในวันพุธนะครับ เริ่มวันที่หนึ่งในวันพุธ เราก็ย้ายนะครับ ปึ๊บนะครับ Enter ไปครับ ลบก่อนหน้าทิ้งให้หมดนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ แดกเมาส์มาวันที่สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ เริ่มวันที่หนึ่งในวันเสาร์นะครับ วันที่หนึ่งในวันเสาร์นะครับ ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับ บวกหนึ่งนะครับ อย่าลืมแก้สูตรทุกทุกครั้งด้วยนะครับ มันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรันไปแบบเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ก็ลากลงมานะครับ แล้วก็คุมเหมือนเดิมครับ เราจะคุมแค่นี้ก็ได้ครับ หรืออาจจะคุมทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่านี่มันหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมครับ หกเดือน เราก็เหลืออีก หกเดือนเป็นสิบสองใช่ไหมครับ เราก็แค่นี้พอครับ Ctrl C ครับ Ctrl V มาแล้วครับ สิงหาใช่ไหมครับ E C ออกครับ สิงหาคือ สิงหามันจบ งั้นเดือนใหม่ต่อไปก็เริ่มวันที่หนึ่งในวัน Tuesday ก็คือวันอังคารนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสามสิบเอ็ดนะครับ Enter ไป อันนี้ลบออกนะครับ drag drag mouse ครับ สามสิบเอ็ด นะครับ เริ่มวันที่หนึ่งนะครับ ตุลาหนึ่งในวันพฤหัสนะครับ ตรงนะครับ ลบ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น อันนี้ครับ เป็นตุลาแล้วครับ เรียบร้อยครับ drag mouse นี่สามสิบเอ็ดนะครับ เรียบร้อย งั้นเดือนต่อไปก็จะเป็นวันที่หนึ่งในวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ เราก็จำเป็นต้องลบสองช่องนี้ออกไปนะครับ เราก็ขยับปึ๊บ โอ้ เราจะต้องทำอันนี้ครับ วันที่หนึ่งในวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ เราต้องอยู่ช่องนี้ เราก็ใส่สูตรครับ บวกหนึ่งไปครับ พฤศจิกาเรียบร้อยครับ เท่ากับช่องนี้บวกหนึ่งนะครับ drag mouse ไป แปด เก้า สิบ เรียบร้อยนะครับ โปรแกรม Excel เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ ต่อไปก็เริ่มวันที่หนึ่งในวันอังคารนะครับ เราก็ใส่สูตรครับ เท่ากับ ช่องนี้บวกหนึ่งนะครับปึ๊บช่องนี้ลบทิ้งได้ครับ ลบทิ้งปึ๊บ ลบไปเลย เราก็จะได้พฤศจิกาธันวา เช็คนะครับ สามสิบเอ็ด เริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกาถูกต้องครับ สามสิบ นะครับ งั้นวันที่หนึ่งก็ต้องเริ่ม Tuesday นะครับ เช็คสูตรนิดนึงครับ โอเคครับ สูตรถูกต้องครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ลบออกครับ ธันวา วิธีการกด Ctrl Z นะครับ เป็นการย้อนกลับนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ธันวาครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ในวันพฤหัสนะครับ เราก็มาเช็คกับปฏิทินครับ จริงหรือเปล่า จะใช่ไหมนะ ถูกต้องนะครับ เป็นพฤหัสในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เราก็ที่เหลือที่ทำเกินมาเราก็ลบออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็เหลือแค่ตกแต่งตามใจฉันเลยนะครับ อยากได้สวยขนาดไหนก็อยู่ที่แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมจะแต่งตามสไตล์ผมแล้วกัน ตามสไตล์ผมก็ง่ายๆเลยครับ สีพื้นๆอะไรก็ได้ครับ ไม่ได้ต้องการเล่นหรูอะไรขนาดนู้นนี้นั้นนะครับ ก็อยากได้สีอะไรก็ใส่เลยครับ อยากได้สีส้มแล้วกันครับ ผมชอบสีส้ม ส้มอ่อนนี่ใช่เลย นี่ นี่ นี่ใส่ไปครับ กดถ้าเลือกนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ กด Ctrl นะครับ ในการเลือกเซลล์นะครับ เลือกไปครับ เลือก เลือก ใส่สีไปครับ เรียบร้อยครับ ใส่ตารางด้วยครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับผม ใส่ตารางไปครับ ใส่ตารางไปให้มันดูเป็นปฏิทินนะครับ ใส่ไป ใส่ไปอีก เราเลือกอย่างนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เราเจอแล้วครับ เราเจอที่เราผิดแล้ว ตรงนี้เราไม่ลบออกนะครับ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนายนนะครับ มิถุนาเราใส่ถูกหรือเปล่า มิถุนามันถูกแล้วครับ สามสิบ มิถุนา เวนเดย์ โอเคครับ ถูก เราก็ control ค้างไว้นะครับ ใส่ตารางได้ครับ เป็นการใส่พร้อมกัน หรือใครไม่อยากมานั่งทำแบบนี้ทีหลัง คุณก็แค่ก่อนจะ Copy วาง คุณก็แค่ใส่ตารางให้เรียบร้อย ตกแต่งให้เรียบร้อยก่อน แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะไม่ต้องมานั่งทำอะไร ก็อยู่ที่แล้วแต่แล้วแต่คนเลยครับ อยากได้สะดวก หรืออยากได้มาใส่สีทีหลัง ตามสไตล์แต่ละคนเลย ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็นี่ก็ได้ปฏิทินแล้ว นะครับ ช่องนี้อาจจะใส่เพิ่มสักหน่อย ครับ แล้วก็เห็นสังเกตนะครับ มันติดกันนะครับ วิธีการเพิ่มเพิ่มนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ insert นะครับ จะเป็นการเพิ่ม ฝั่งนี้เขาเรียกว่าแถวนะครับ ฝั่งนี้เรียกคอลัมน์นะครับ แถวลงดิ่งลงเรียกคอลัมน์นะครับ นี่ครับ คอลัมน์ B คอลัมน์ C คอลัมน์ D นะครับ จะเพิ่มแถวตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็ insert ไปครับ นี่ก็ insert ไปครับ จะเพิ่มสองอันก็ insert แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะเกินแล้วก็ เอาเป็น no border นะครับ เอาออกไป ฟึบ ใส่กลับเข้ามา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตรงนี้มันเกินมานะครับ เอา no border ครับ ตึบ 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 เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปฏิทินประจำปีที่ง่ายแสนจะง่าย ใครอยากแชร์ให้เพื่อนๆ ก็ฝากกดแชร์ หรือใครอยากจะติดตามผมก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มทำก็ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชมในวันนี้ สวัสดีครับ
Is a good day to live.